นี่ยายบีมแกนัดมันมาถูกที่ใช่ไหม ไม่ใช่มันไปรออยู่ที่อื่นนะ
โหคุณแม่คะ หนูก็ไม่ใช่คนสมองปลาทองนะคะหนูจำได้ค่ะว่าหนูนัดมันมาที่นี่
โอ้ยแล้วทำไมป่านนี้มันยังไม่โผล่หัวมาอีกเนี่ยเสียชัดเขารอแกอยู่นะยายบีม เดี๋ยวเขาก็ยกเลิกงานแต่งกับแกหรอก
เรื่องนั้นหนูรู้แล้วค่ะคุณแม่ แต่หนูก็รอมันอยู่พร้อมคุณแม่คุณแม่อย่าบ่นได้ไหมคะ คิดว่าแกพิการแล้วจะมาใช้ยังไงก็ได้หรอปีเตอร์ เดี๋ยวถ้ามาถึงนะฉันจะใส่ให้เละเลย
มาแล้วบีม เอ้า สวัสดีครับคุณแม่ บีม ขอโทษนะที่มาช้า พอดีผมเห็นคุณนัดผมที่ร้านอาหาร ก็เลยเลือกชุดนายไปหน่อย เป็นไง ผมใส่ชุดนี้แล้วดูดีหรือยังครับ บีม ตบผมทำไมครับ
โทษฐานที่แกปล่อยให้ฉันกับคุณแม่ต้องรอไง
อ้าวยายบีมรีบๆเลยจัดการเคลียร์ธุระของแกให้เสร็จ
ค่ะคุณแม่ อ่ะเอาไป
อะไรอะบีม นี่มันเรื่องอะไร ให้เงินผมทำไม
ก็ให้เป็นค่าจ้างไงล่ะ
รีบเก็บไปสิตาปีเตอร์ ลูกสาวฉันอุตส่าห์ใจดีแม่ตาให้คนพิการอย่างแก
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมงงไปหมดแล้ว ค่าจ้าง ค่าจ้างเรื่องอะไรครับ
ฉันขอจ้างแกหนึ่งแสนต่อจากนี้ไป ขอให้แก ออกไปจากชีวิตของฉัน
ไม่นะบีม ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ไม่ ผมไม่ไป
โอ๊ยปล่อยนะอย่ามาจับฉัน ฉันไม่อยากให้ใครรู้ ว่าฉันมีสามีพิการ
แกรู้เอาไว้เลยนะ ยายบีมขอเลิกกับแกแล้ว ต่อไปนี้ฉันขอชีวิตลูกสาวฉันคืน แล้วฉันจะบอกให้เอาบุญด้วย ว่าอีกไม่นานลูกสาวฉันก็จะได้เป็นเมียเสีย มีเงินมีทองมหาศาล ลูกสาวฉันจะได้ไม่ต้องมาตรากตรำกับแกอีก ไปเถอะบีมเสียเวลามามากแล้วลูก
ค่ะคุณแม่ ลาก่อนนะ ขอให้ไม่เจอกันอีกตลอดกาล
ไม่นะบีมผมไม่เลิกกับคุณนะ บีม บีม กรรมการ ก็จะทิ้งผมไปแบบนี้ บีม ไม่ดูผมแบบนี้
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนหน่อยนะคะ ทำบุญหน่อยค่ะ ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญหน่อยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ทำบุญหน่อยจ้า หิวข้าวทำบุญหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม สวัสดีค่ะคุณบีม
สวัสดีค่ะเลขาวาตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะคะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม คุณจุ๋มกับคุณบีม พร้อมที่จะเจอท่านประธานหรือยังคะ
พร้อมจะยิ่งกว่าพร้อมอีกค่ะ พวกเราอดใจรอที่จะได้ร่วมหุ้นกับบริษัทคุณวาไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
ปีเตอร์
นี่แกจริงๆด้วย
บีม คุณแม่
นี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณวาคะ ปีเตอร์มันมานั่งที่ท่านประธานได้ยังไงคะ
เออคือ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อปีเตอร์เขาเป็นประธานบริษัทนี้
ใช่ค่ะ พวกคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ปีเตอร์ นี่แกมาเป็นประธานบริษัทได้ยังไง ฉันคิดว่าแกจะตรอมใจลาโลกไปแล้วซะอีก
จริงๆผมก็เกือบคิดแบบนั้นแหละครับ แต่ลูกหมู เขามาช่วยผมไว้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เฮ้ยคุณ จะทำอะไรน่ะ คุณ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณจะมาช่วยผมทำไม ในเมื่อชีวิตผมมันไม่ได้มีค่าอะไรอยู่แล้ว
นี่คุณ ขนาดฉันยังสู้ชีวิตเลย ฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นขอทานไปตลอดชีวิตหรอกนะ เนี่ยฉันมีทุนแล้ว ฉันจะเอาเงินที่คุณให้ไปเปิดร้านซาลาเปา คุณมาขายด้วยกันนะ คนเราล้มได้ก็ต้องลุกได้ ไม่ว่าชีวิตจะแย่แค่ไหน
อืม ผมขอโทษนะที่คิดสั้นแบบนั้น แล้วก็ขอบใจคุณมากที่ช่วยเตือนสติผม
อืมคราวหลังก็อย่าทำแบบนี้ล่ะ ลูกละสิบบาทจ้ะเอากี่ลูกดีจ๊ะ
เอาสองลูกครับ
ได้เลยแป๊บนึงนะ
กำลังร้อนๆเลยนะครับคุณลูกค้า
ครับ
นี่จ้ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษค่ะ
วันนี้ขายดีนะลูกหมูดูสิใกล้หมดแล้ว
อืม ขอโทษนะคะ คุณคือคุณพีรัชยะใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ คุณเป็นใครเหรอครับมีอะไรหรือเปล่า
ฉันเป็นเลขาและทนายประจำตระกูลของคุณค่ะ ฉันจะมาแจ้งให้ทราบว่า คุณได้รับมรดกจากท่านดรดนัยที่เป็นคุณปู่ของคุณค่ะ
มรดก
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ต่อไปนี้คุณต้องไปบริหารบริษัทแทนคุณท่าน และรวมไปถึง คุณจะได้เข้ารับการรักษาอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่า นายจะกลับมาเดินได้แล้วสิปีเตอร์ดีใจด้วยนะ
ลูกหมู เธอมาอยู่กับฉันนะ
อืม
นะลูกหมู
ก็ได้ ไปก็ไป
ปีเตอร์บีมขอโทษถ้าบีมรู้ว่าคุณเป็นผู้สืบทอดมรดกของคนใหญ่คนโตบีมไม่ทำแบบนั้นกับคุณหรอกนะคะ
ใช่ใช่ลูก ถ้าแม่รู้แม่ก็ไม่ให้บีมไปแต่งงานกับไอ้เสียหลายใจนั่นเหมือนกันลูก
ไหนๆคุณก็กลับมาเดินได้ กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว เรา เรากลับมาคบกันนะบีมรักคุณ
ใช่ใช่แม่ก็รักลูกนะปีเตอร์หนูเป็นลูกเขยคนโปรดของแม่เลยให้อภัยกันนะ
พอเถอะครับเลิกเสแสร้งกันสักทีผมรู้ธาตุแท้ของพวกคุณหมดแล้วว่ามันเน่าเฟะแค่ไหน มีปัญญาร่วมสุขแต่ไม่มีปัญญาร่วมทุกข์ คนจำพวกนี้ผมต้องอยู่ห่างๆและไม่มีวันกลับไปอีกเด็ดขาด
ปีเตอร์
ไป พวกคุณออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว
แต่
เดี๋ยวนี้
ฟังพวกเราอธิบายก่อนให้โอกาสพวกเรานะลูก
โอกาสของพวกคุณมันหมดลงตั้งแต่วันที่พวกคุณทิ้งปีเตอร์ไปแล้วล่ะค่ะ เชิญออกไปเถอะค่ะ ไม่ ไม่ ฉันจะต้องได้รู้หุ้นจากบริษัทปีเตอร์
คุณวาส่งแขก
ค่ะคุณปีเตอร์ ขอโทษนะคะ
เฮ้ยฉันไม่ไปปีเตอร์ปีเตอร์ช่วยพวกเราด้วยสิ
นี่เยวาผู้ที่แกนัดมายังไม่ถึงอีกเหรอ
แหม แกก็อย่ารีบได้ป่ะพวกเรามาก่อนเวลากันตั้งเยอะ
เออ ว่าแต่ฉันถามอะไรหน่อยสิ คนนี้อ่ะ รวยไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกแก เพิ่งแชทคุยกันได้ไม่นาน แต่ฉันอยากรู้ก็เลยชวนมาเจอนี่แหละ
ว่าแต่ เขาหล่อไหมอะแก
ความหล่อนะโอเคแต่ก็ควรต้องรวยด้วยป่ะ สวยๆอย่างฉันนะต้องหล่อและรวยเท่านั้นเลยจ้ะเพื่อน
จ้า แม่คนสวยเลือกได้
เอ๊ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าแก หุยหล่อแก แต่ทำไมแต่งตัวดูกระจอกจัง
นั่นน่ะสิอย่างเชยเลยอ่ะ
ว้าอยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับทุกคน ขอโทษนะครับที่มาช้า
เออ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเดี่ยวคะนี่ฝนแล้วก็บีมเพื่อนของวาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
งั้นสั่งอาหารเลยละกันแกฉันหิวแล้วมัวแต่เสียเวลารอ
อืมฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน ดูกระจอกแบบนี้จะมีตังค์จ่ายเนี่ย
นั่นน่ะสิ ว้าใส่ผักด้วยสิ จะกินแต่หมูอย่างเดียวหรือไง
มามาเดี๋ยวฉันช่วย
สันคอครับคุณวา
ขอบคุณค่ะ
เออคุณเดี่ยวคะที่มาช้านี่ขับรถหลงทางเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ พอดีรถเมล์ขาดระยะนะครับ ก็เลยรอนานหน่อย
โหนรถเมล์มาเหรอ
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วแบบนี้ นายทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็พนักงานบริษัททั่วๆไปแหละครับ
แล้วตำแหน่งอะไรล่ะ ผู้จัดการหรือว่าผู้บริหาร
ก็พนักงานธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรหรอก
หรอ แล้ว บริษัทอะไร เงินเดือนเท่าไหร่
โอ๊ย ไม่ต้องถามให้เสียเวลาหรอก ดูจากสภาพการแต่งตัวก็รู้แล้วป่ะ
นั่นสิ ผู้บริหารที่ไหนจะนั่งรถเมล์ ใส่เสื้อผ้าหยับ
รถก็ไม่มีจะขับ และยังคิดจะมาจีบสาวอุ๊ย
พวกคุณสั่งอาหารเพิ่มกันดีไหมครับ ท่าทางน่าจะโมโหหิว
มามามาพวกแก สั่งอาหารเพิ่มกันเลยดีกว่า เผื่อจะมีสุภาพบุรุษเลี้ยงพวกเรามื้อนี้
อืมดีเหมือนกันกินดีกว่าขี้เกียจพูดเยอะ
แกสั่งให้ฉันเยอะๆเลยนะ
ได้
มื้อนี้ต่างคนต่างจ่ายก็แล้วกันนะครับ เพราะผมคงไม่มีปัญญาเลี้ยง และอีกอย่าง คุณวา ก็คงไม่อยากมีแฟนจนๆ จริงไหมครับ
ไอ้คนทุเรศเลย จนเรียกกระจอกแถมใจแคบอีกฉันกินฉันจ่ายเองก็ได้ ฉันไม่น่าเสียเวลามาเจอคนอย่างแกเลย
นายนี่มันหืมฉันหมดคำจะด่า คิดจะจีบสาวแต่ไม่คิดจะลงทุนชาตินี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ
พวกคุณจะด่าจะแขวะยังไงก็เอาที่สบายใจเลยนะครับ อ๋อ แต่ค่อยๆด่านะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อย นี่ส่วนของผมนะครับ ไม่ต้องทอน ขอตัวครับ
ไปไปไกลเลยไอ้กระจอกไอ้คนทุเรศเลย
เฮ้ยลุงงี้ฉันไม่มาหรอกนึกว่าจะได้กินฟรีกลับต้องมาเสียตังค์แบบนี้แกจะชวนฉันมาทำไมเนี่ยใช่แซงเลยเนี่ยกลับต้องมาจ่ายตังค์เอง
แล้วพวกแกจะบ่นทำไมใครจะไปรู้ว่าจะมาเจอไอ้กระจอกนี่
น่ารำคาญชะมัดเลย นึกว่าจะได้กินฟรีแล้วแท้ๆ
คราวหลังแกก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะเยวาไม่ใช่นัดใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้
เอ๊ะ นั่นมันไอ้กระจอกคนนั้นนี่
ไปยืนทำเท่ข้างรถใครเขาน่ะ กะจะหลอกสาวอีกละสิ <laughs>
ได้เพื่อน
นี่แก มายืนเก๊กอะไรตรงนี้ ทำสีรถเขาหมองหมด
ระวังนะแกอย่าเผลอไปทำรถเขาเป็นรอยล่ะ
แค่นี้ก่อนนะเพื่อน
ฉันว่านะ มันก็คงมายืนรอวินหรือไม่ก็สองแถวละมั้ง แต่แหมเลือกที่ยืนหรูซะด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ามันหมอง ผมก็ทำสีใหม่ได้ หรือถ้าสีมันถลอก ผมซื้อใหม่ก็สิ้นเรื่อง
แกพูดเรื่องอะไรอะ
ขอตัวนะครับ ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นงี้อ่ะ เฮ้ยแก ล้อถอดรูปซะแล้วอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะ มีรถหรูซะด้วย เฮ้ย พวกแกเลิกตอกย้ำสักทีได้ไหม ก็เล่นแต่งตัวปอนๆลากรองเท้าแตะแบบนั้น ใครมันจะไปรู้ล่ะ เฮ้ย ไม่น่าเลยฉัน
หนูชอบวิ่งหนีให้ผู้คนคอยวิ่งเลยจับ หนูชอบเลยงับทั้งที่ฟันหนูยังไม่ขึ้น หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าไม่เหมือนตัวอื่น น่ารักสดชื่นยืนสีขาทำหน้าหมูเด้ง พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพพุบพุบโพโพ